สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ธารไทป์ The Series จบไปแล้ว เราก็มีความคิดถึงน้องอ๋อ
ก็เลยต้องไปไล่ไล่หาคลิปต่างๆมาดูกันอีกเนาะอืม
น้องกลัฟน้องมิวใช่ซึ่งคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของ จี คิว อ่า ยี่สิบ คำถามกับกลัฟคณาวุฒินะคะ วันนี้เราก็มาดูกันเลยว่าเป็นยี่สิบคำถามอะไรบ้าง
ไปดูกันว่ามีคำถามอะไรที่แบบน่าสน น่าสนใจบ้างไปดูเลยค่ะเออหล่อจังเอ้ยน่ารัก
ใช่ ไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับ แฟนๆ จี คิว Thailand ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง ยี่สิบ คำถามกับกลัฟคณาวุฒินะครับ
กับคณะ
เรามาเริ่มกันข้อแรกเลยครับ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างไร ตอนนั้นก็จะเป็นพี่เบิ้มครับ
พี่เพิ่ม
ผมมาเดินเล่นสยาม
อืม
เหมือนวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นทั่วไปนี่แหละครับ แล้วก็มาเจอพี่เบิ้มนั่นแหละครับพี่เบิ้มก็
เด็กสวนอะนะเด็กสวน
อืม
ชักชวนให้ไปอยู่ในสังกัดพี่เบิ้ม
แต่เขาคงโดดเด่นในกลุ่มแบบเด็กที่แบบเออ
ก็ มีผลงานต่อมาเรื่อยๆครับผม อะไรที่คิดว่าเป็นเสน่ห์ของตัวเองที่ทำให้แฟนคลับชื่นชอบ น่าจะเป็นความเป็นตัวเอง ความเป็นธรรมชาติครับ
อืม
ถ้าวันหนึ่งตื่นมาเป็นผู้หญิง คุณจะทำอะไร ไปเดินช้อปปิ้งมั้งครับเพราะว่าพอเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราก็อาจจะไม่เข้าใจในมุมมองผู้หญิงว่าแบบเดินช้อปปิ้ง
เออ อืมใส่ใจ
สองสาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เมื่อยบ้างหรอ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะไปลองทำดูครับ
<laughs>
ถ้าวันหนึ่งมี ยี่สิบห้า ชั่วโมง จะใช้เวลาที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ชั่วโมงไปทำอะไร
นอน
นอนครับ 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 ชอบเตะฟุตบอลแบบนี้ มีทีมไหนที่เชียร์อยู่บ้าง
เชลซี
ผมเชียร์เชลซีครับผม ชอบฟังเพลงสไตล์ไหน และตอนนี้ฟังเพลงอะไรบ่อยสุด ผมชอบฟังเป็นเพลงแรปครับผม ตอนนี้ผมติดเพลงไฟเย็นกับลิ้นติดไฟครับ อยากลองบทบาทไหนอีก ผมอยากลองเล่น comedy ดูครับเพราะว่าผมชอบดูมุกตลกอย่างเช่นมุกของน้าค่อม
อืม นางชอบนักคอมนี่อืม
ในแสบสนิทศิษย์สายหน้า
อืม
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ถ้าให้เปรียบตัวเองเป็นสัตว์ตัวหนึ่งจะเป็นอะไรเพราะอะไร
อะไร
ผมขอเป็นตัวนาคละกันเพราะว่ามันน่ารักดีครับ
เอาไปตรงหน้าอีกแล้ว
เออ
อยากเป็น
เออ
ข้าวเหนียวมะม่วง คุณราดกะทิบนมะม่วง หรือข้าวเหนียว ผมราดข้าวเหนียวนะ
เออพี่ก็ราดข้าวเหนียว
แล้วก็ราดถั่วแปบด้วย แต่ว่า มะม่วงไม่ราดนะครับ ขอสามคำที่นิยามตัวเอง
เป็น
ยิ้มหวานครับ
เอ้
ถ้าย้อนกลับไปได้หนึ่งปีจะแก้ไขอะไร
ยจริงจั ง
ผมไม่แก้ละกัน เพราะว่าสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นบทเรียนอะไรต่างๆให้เราได้ค่อนข้างดีอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมาก็มีเรื่องที่ทำให้ผมได้บทเรียนที่สำคัญต่อชีวิตเหมือนกัน
อืม ปลื้ม น้องโตขึ้นอย่างเงี้ยปลื้ม
เพราะงั้นไม่แก้ครับ
ไม่แก่อืม
อืม
ผู้หญิงแบบไหนที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุดเพราะอะไร ผมว่าผู้หญิงจะเซ็กซี่เนี่ย น่าจะอยู่ที่ตามั้งครับตาเหมือนกับเป็นสิ่งที่แบบเรามองเข้าไปแล้วเราสามารถรู้อะไรต่างๆภายใน
อืม น่ารักอ่ะ
อืม
ตัวเขาอันนี้
อืม
อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าผู้หญิงตาคมเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ครับชอบไปจีบคน
พี่มิวก็ตาคมนะ
อืม
อื่น หรือให้คนอื่นมาจีบ อื อันนี้แล้วแล้วแต่คนละกันครับ ถ้าไปเดทครั้งแรก แล้วอีกฝ่ายพริกติดฟัน คุณจะเลือกบอกหรือไม่บอก ผมบอกนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่บอกอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดทางผู้หญิงเขากลับไปบ้านแล้วเขาไปเห็นว่าพริกเขาติดฟันเงี้ยเขาน่าจะเสียความมั่นใจพอสมควรเลยนะ
อืม
เออ ก็จริงนะ
เมนูอะไรที่ทำบ่อยสุดตอนอยู่คอนโดตามสั่งครับ
บอกไปให้เลย
โทรเอาครับ โทรสั่งครับ แล้วอยากทำเมนูอะไรให้แฟนคลับรับประทาน
<chuckles>
เอาเป็นกะเพราหมูกรอบแล้วกัน เพราะว่าผมเคยลองทำไปแล้ว แต่ว่ามีแค่พี่มิว
เออ
กับผมแล้วก็พี่เบสที่ได้ชิมก็อยากให้แฟนคลับได้ลองชิมดูเหมือนกันครับ และเมนูอะไรที่ทำให้พี่มิวทานบ่อยสุดก็น่าจะเป็นกะเพรานะครับ เพราะว่าผมชอบด้วย แล้วก็เคยลองทำกับพี่มิวด้วยครับ ตลอดปีที่ผ่านมาทำงานหนักเป็นอย่างมาก
อืม
อยากให้รางวัลอะไรกับตัวเอง เวลานอนสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะโอเคครับ
<chuckles> เยอะมาก
<chuckles>
สไตล์แบบไหนที่เป็นกราฟอืมน่าจะเป็นชิลๆครับ ยังไงก็ได้อะไร
อืม
อืม
ก็ได้สบายๆครับ มาถ่ายกับ จี คิว ครั้งที่สองเป็นอย่างไรบ้าง ก็สนุกเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เจอพี่ๆเหมือนเดิมครับ พี่ๆก็น่ารักกันทุกคนเหมือนเดิมเลยครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับกับ ยี่สิบ คำถามกับกลัฟคณาวุฒินะครับ ยังไงก็ฝาก จีคิว
อุ๊ยอุ๊ย
Hype ด้วยนะครับ
หล่อ
อุ๊ย
ผมของ
มาก
หล่ออุ๊ยด
สัปดาห์นี้นะครับ แล้ว
โอ๊
ี
ก็ฝากติดตาม
ย
TharnType The Series ซีซั่นสองด้วยนะครับผมตอนนี้ก็
เฮ้ย ดี
on air ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดี
ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ
พอถ่ายแบบว่านั่งสามนี่คนละลูกเลยอะ
แล้วก็ฝากเพลงแฟนผมหายด้วยนะครับผม ยังไงก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับ
ไปแบบ
ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบา
นี่
ย
หมดแล้ว
น่ารักมาก
เออ
ครบทุกคำถามแล้วนะครับ ก็
อืม เฮ้ย หล่
<chuckles> ดูดิหล่อมาก
อ
แนะอย่าเพิ่งกดปิดนะครับ อย่าลืมไปกด subscribe จี คิว Thailand กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ
อืม เอ้ย น่ารักอ่ะ
อื ม มีความน้อง
อืม
มีความแบบติด ติดมึน ติดง่วงหน่อย
ใช่ ติดแบบ ผมมันมีเวลาให้ทำอะไร
นอนก็ไม่
นอน
เป็นคำตอบที่ไม่ได้ ไม่ได้แปลกใจ
ใช่
<chuckles> ไม่ได้แปลกใจสำหรับน้องกลัฟเนาะ
ใช่ เอ อ
อุ๊ย น่ารักอะ คิดถึงอีกแล้ว
น่ารักมาก
อยากเจอ
อื
อืมก็จบอีกคลิปกับความน่ารักของน้องกลัฟนะคะ
ม ค่ะ
แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันว่ามีคลิปอะไรของน้องกลัฟที่น่าแบบ
แบบ ใช่ เพราะว่าเราคิดถึงอ่ะ
มาดูกันให้หายคิดถึงเนาะ
อืม อืมงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปต่อไปกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ
อืม ได้ค่ะ
บ๊ายบาย